เราเคยเห็นบ่ครับ ฮูปลา นี่ครับ นี่ปลาสิหมุนลงไปเลยครับ เด้อ ปลาเวลาน้ำมันหมดนะครับ มันสิหมุน หมุนลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ฮูเอียนครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ วัดไปเรื่อยนะครับ บางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับเนาะ ปลามันลงไปอยู่ข้างล่างครับ เวลาหน้าฝนมันก็อยู่ข้างหน้าครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่เป็นน้ำข้างล่าง นี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ฮูปลา นี่ นี่ ขอบคุณครับ ตัวหนึ่ง วัดไปครับ เลิกนะครับ กำแขนผมพุ่นน่ะ พี่น้องมันก็อาจจะบ่ฮู้ครับ เฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ แล้วตายของ โอ้ย นี่วัดของลงไปครับ พุ่น เลิกนะพี่น้อง นี่เอิ้นฮูปลาครับ โอ้ย นี่ สองตัวครับ นี่ครับ นี่ ไปนำแล้วอีกครับ เลิกเลยครับ มันเป็นเม็ดพุ่นนะครับ พุ่น เลิกนะครับ เอาเท่านี้นะพี่น้อง มันเลิกแล้ว หาวัดหม่องใหม่กันครับ อย่าลืมเอ็ดเบิ่งนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ